สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พระพาสองแปดเก้านะคะ มาพบกับทุกท่านอีกแล้วค่ะสนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครวันนี้มีผ้าลายมงคลนะคะสวยๆนะคะมาไว้ให้ทุกท่านได้เลือกรับไปไว้นะคะไปเก็บสะสมไปเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะไปตกแต่งบ้านสวยๆนะคะใส่กรอบค่ะเป็นผ้าลายมงคลนะคะ มาชมผ้าผืนแรกค่ะ ปลาค่ะปลาคาร์ฟนะคะบางท่านอาจจะมองว่าเป็นปลาเงินปลาทองนะคะก็ได้ค่ะเป็นห้าตะโกโทยกดอกลาย เม็ดมะยมมีหน้านางชายครุยนะคะเป็นผ้าห้าตะโกค่ะลายปลาแบบนี้นะคะผ้าเชิงล่างเชิงเดี่ยวค่ะ ปลาสวยๆนะคะ ปลาแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะโชคลาภค่ะ เอาไปแต่งบ้านก็สวยนะคะมีหน้านางชายครุยนะคะบางท่านก็ เอาไปใส่กรอบแต่งบ้านนะคะ ขนาดผ้านะคะประมาณหนึ่งคูณสองเมตรนะคะส่วนใหญ่ถ้าผ้าลายมัดหมี่ลายมงคลนะคะจะเกินสองเมตรนะคะ สองเมตรกว่าประมาณบางทีเกือบสองเมตรครึ่งก็มีนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันแปดร้อย บาทค่ะราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ ผืนนี้นิ่มสวยนะคะผืนนี้สวย ยกดอกเม็ดมะยมนะคะจะจะมี คือจะมีมาน้อยกว่ายกดอกลายลูกแก้วนะคะลายลูกแก้วยกดอกจะ ผ้าลาย ยกดอกนะคะจะ ออกมาเยอะมากนะคะแต่เม็ดมะยมไม่ค่อยออกมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะมีหน้านางชายครุยค่ะกวางแม่ลูกค่ะ สวยๆค่ะ เม็ดพริกไทยมีหน้านางชายครุยนะคะกวางค่ะกวางแม่ลูกแบบนี้ค่ะ สวยๆลงสีได้สวยนะคะ ท้องผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ ราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ พับสามจะพับยากนะคะ ก็เลยพับสี่ไปโกง พับยากกว่ากันค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ วางมาแล้วนะคะ นกยูงค่ะ เครือชมพูเครือหวานนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ นี่นกยูงห้าตะโกโทยยกดอกลายลูกแก้วหมีหน้านางชายคลุยนะคะ นกยูงเครือหวานแบบนี้ค่ะ นกยูงหวานๆนะคะ หน้านางชายครุย ท่านใดสนใจทักมานะคะ นกยูงค่ะห้าตะโกโทยกดอกนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ สามพันหกร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันหกร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ นกยูงหวานๆค่ะ ยกไปเก็บไปนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เก็บถ้าวางเฉยๆแล้วก็จะยับยับนะคะ ผืนต่อไปค่ะ นกยูงมาอีกผืนค่ะ ผืนนี้นะคะ เครือสีโทนหวานนะคะ ผ้าเลยเหลือบนะคะ ถ้าเครือดำนะคะ ผ้าจะไม่เป็นไรนะคะ จะไม่เหลือบสีแบบนี้ เชิงริ้วด้วยนะคะ สไลด์สีแบบนี้ด้วยนะคะ ห้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ นกยูงแบบนี้ยูงรำแพนนะคะ เชิงแบบนี้ค่ะ หน้านางก็สวยนะคะ แบบนี้ ท่านใดสนใจทักมานะคะ นกยูงห้าตะกอนะคะ เชิงสไลด์สีแบบนี้นะคะ ราคาเบาๆลดพิเศษนะคะ สามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สามพันเจ็ดร้อย บาท ราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าเชิงแดงสไลด์สีด้วยนะคะผืนนี้ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ถ้าผ้าเครือ สไลด์สี เครือเชิงแดงนะคะแดงหัวท้ายนะคะ ราคาการลงเครือจะแพงกว่าผ้าเครือดำ นะคะ ถ้าเครือดำปกตินี่ได้อีกราคาหนึ่งนะคะแต่ถ้าเครือสีอื่นที่ไม่ใช่สีดำแล้วก็มีสไลด์สีด้วยจะแพงกว่านะคะเยอะค่ะ ผืนต่อไปนะคะผืนนี้สวยนกยูงสวยนะคะนกยูงแบบนี้นะคะเป็นห้าตะโกโทยกดอกนะคะลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยนะคะนกยูงสวยค่ะ ผืนนี้หน้านางเป็นแบบนี้นะคะนกยูงค่ะ แล้วแต่นะคะออกแบบมาแต่ละลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นผ้าห้าตะกอค่ะ สนใจทักมานะคะผืนละ สามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันเจ็ดร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอนะคะทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะมีหน้านางชายครุยนกยูงอีกผืนนะคะยูงลำแพนแบบนี้ นะคะ เป็นผ้าห้าตะกอนะคะสวยๆมีหน้านางชายครุยนะคะผืนนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่ง นกยูงแบบนี้นะคะ นกยูงไม่เหมือนกันเลยนะคะสามสี่ผืน ผ้าแต่ละผืนมีเสน่ห์ของตัวในตัวเองนะคะ เอกลักษณ์ของผ้าแต่ละผืนไม่มีไม่เหมือนกันเลยค่ะอ่าเหมือนกันจริงๆอย่างมากสามผืนนะคะเพราะว่ามัดครั้งหนึ่งได้ประมาณ สองถึงสาม ผืนนะคะ ลงสีมัด ยังไงก็ไม่เหมือนค่ะ สนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันหกร้อย บาทค่ะ ผืนนี้ สามพันหกร้อย บาทนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้เนื้อผ้าสวยค่ะ เนื้อผ้าสวย สนใจผ้าไหมสวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครนะคะ ท่านใดจะ เก็บเงินปลายทางนะคะ ให้ทางร้านเก็บเงินปลายทางขออนุญาตเก็บเพิ่มผืนละ ห้าสิบ บาท ด้วยนะคะ อย่าลืม กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ